สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ พัฒนางานวิจัยและนวัตกรรม เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้แก่ระบบมาตรวิทยาของชาติ สร้างศักยภาพให้แก่มาตรฐานปฐมภูมิ ให้เป็นไปตามนิยามใหม่ เอส ไอ เพื่อพัฒนาระบบมาตรวิทยา และโครงสร้างพื้นฐานทางคุณภาพของประเทศ เราได้ทำวิจัยและสร้างตัวต้นแบบเครื่องชั่งไฟฟ้า Kibble Balance เป็นมาตรฐานปฐมภูมิตามระบบ เอส ไอ ใหม่ โดยกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมไฮเทคและนวัตกรรมขั้นสูง อย่างสวิตเซอร์แลนด์ สหรัฐ แคนาดา เยอรมนี ญี่ปุ่น เกาหลี หรือแม้แต่จีน ต่างให้ความสำคัญกับนิยามใหม่ เอส ไอ และมีการสร้าง Kibble Balance เพื่อหวังผลในข้อได้เปรียบทางการค้าและนวัตกรรม ซึ่งในประเทศไทยนั้นสามารถสร้างได้ในย่าน หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กรัม เพื่อต่อยอดการพัฒนาสู่การสร้างย่าน หนึ่ง กิโลกรัมต่อไปในอนาคต ซึ่งการสร้าง Kibble Balance จะช่วยยกระดับระบบมาตรวิทยาของไทยสู่ระดับแนวหน้า พลิกโฉมภาคการผลิตและบริการ สร้างความสามารถทางการแข่งขัน สร้างคุณูปการให้แก่ภาคการส่งออกอย่างมหาศาลด้วยมาตรฐานที่สากลยอมรับ นาฬิกาอะตอมเชิงแสงรุ่นที่ สาม ถูกออกแบบเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านเวลาของประเทศไทย ที่สำคัญมากในการพัฒนามาตรฐานของกิจกรรมบนโลกไซเบอร์ มีเสถียรภาพสูงจากรุ่นก่อนๆราว หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น เท่า ซึ่งไม่เพียงแค่ทำให้เวลาแม่นยำขึ้น แต่ยังทำให้การวัดความยาวและแรงดันไฟฟ้าแม่นยำขึ้นด้วย ส่งผลต่อการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ซึ่งจะเป็นการอัปเกรดมาตรฐานการวัดทั้งระบบทำให้ภาคการผลิตและบริการในยุค Digital Transformation มีเครื่องมือที่จะเข้าไปแข่งขันในทุกๆมิติ เราถ่ายทอดงานวิจัยและเทคโนโลยีทางการวัดมาตรฐานปฐมภูมิ สู่ห้องปฏิบัติการระดับทุติยภูมิ ผ่านการอบรมต่างๆ รวมถึงการสร้างนวัตกรรมเพื่อสร้างผลิตภาพทางการวัด ถ่ายทอดสู่อุตสาหกรรมการผลิต ลดต้นทุนค่าใช้จ่าย นำองค์ความรู้ขับเคลื่อนสู่บูรณาการ เพื่อสร้างความรู้และเข้าใจในมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับห่วงโซ่คุณค่าการผลิตทั้งระบบ เพื่อให้เกิดการพัฒนาที่เป็นรูปธรรม ได้แก่โครงสร้างพื้นฐานทางคุณภาพ เพื่อพัฒนาสมุนไพรไทยสู่สากล โดยมีต้นแบบยาสมุนไพรฟ้าทลายโจรและกระชายขาว ที่มีศักยภาพในการรักษาโรคโควิด สิบเก้า โครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งของโครงสร้างพื้นฐานทางคุณภาพของข้าวไทยด้วยมาตรวิทยาเพื่อการแข่งขันทางการค้า โดยการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ของข้าวไทย และสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประเทศคู่ค้า เพื่อยกระดับมาตรฐานการวัดของห้องปฏิบัติการทดสอบข้าวในประเทศให้มีความถูกต้อง และสามารถเชื่อมโยงไปยังการวัดระดับปฐมภูมิได้ Measurement for Health เพื่อยกระดับมาตรฐานแก่สาธารณสุขได้แก่โครงการตรวจสอบความพร้อมของชุด พี พี อี โดยวิธีไม่ทำลายด้วยการใช้แรงดันอากาศ การสร้างตัวต้นแบบของ พี เอ พี อาร์ Open Source ตัวแรกของประเทศ เครื่องทดสอบเครื่องวัดอุณหภูมิร่างกายที่ผ่านการรับรองค่าความถูกต้องแม่นยำด้วยมาตรวิทยา และส่งมอบเครื่องมือทดสอบนี้ให้แก่สถานพยาบาลและหน่วยบริการสาธารณสุขทั่วประเทศอย่างต่อเนื่อง สร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ใช้งาน สร้างความมั่นใจให้กับประชาชน